เฮ้ย เอาละครับ ใกล้ช่วงท้ายเกมแล้วนะครับยกมาลูกนี้ เพชร สบายลูกนี้ไม่มีอะไร ได้บอลโยนยาวขึ้นมาโอ้โหโคตรสูงเลยน้องกุ้งวิ่งแซง พี่มนต์สบายระวังระวังมาไปที่มิเชล โยกมาหลุดไหมไม่หลุดไม่ติดน้องป๊อกเอาแล้วเขาว่าเข้าหลบมาได้ติดหมอโจ้อีกแล้วหมอโจ้ดีดข้ามคา หมดเวลาการแข่งขันครับแบ่งแต้มกันไปนะครับเป็นว่าน้อง86เข้าวินวันนี้